พี่น้องเกษตรกรนะคะ การย่อยสลายฟางข้าวตอซังข้าวดีดข้าวเด้งนะพี่น้องเกษตรกรจำเป็นนะคะ ฟางข้าวถ้าย่อยดีก็มีผลดีนะคะ ต่อกระบวนการเจริญเติบโต เพราะเขาเปรียบเสมือนปุ๋ยเลยแหละพี่น้องเกษตรกรนะคะ แต่ถ้าย่อยไม่ดีสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือปัญหาเรื่องของ แก๊สในดินนะคะ เพราะว่ากระบวนการย่อยพี่น้องเกษตรกรเมื่อท่านไถนะคะไม่ได้ย่อยเนี่ยนะคะไถแล้วก็ดินกลบนะคะระหว่างนั้นเนี่ยท่านก็ทำเทือกหว่านในระหว่างที่ข้าวกำลังแตกรากเนี่ยนะคะ ข้างล่างดินนะคะฟางข้าวก็ทำปฏิกิริยาการย่อยนะคะเพราะนั้นมันจะเกิดภาวะเกิดแก๊สในดินนะคะทำให้ต้นข้าวของท่านเฉานะคะระบบรากไม่สามารถเดินได้นะคะเกิดอาการเหลืองแล้วก็เฉาเพราะนั้นวันนี้นะคะถ้าการย่อยนะคะชุดฟื้นดินเร่งด่วนเขาจะย่อยทั้งฟางข้าววัชพืชต่างๆนะคะวัชพืชต่างๆในนามีอะไรบ้างนะคะผักบุ้งผักตบหรือหญ้าต่างๆพี่น้องเกษตรกรนะคะสามารถย่อยสลายได้เลยนะคะก็คือนะคะพี่น้องเกษตรกรมันย่อยสลายทั้งฟางข้าวข้าวดีดข้าวเด้งนะไอ้ปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งอ่ะตอนนี้เยอะนะคะเยอะมากหลายพื้นที่ท่านบอกว่าไม่เคยมีมาก่อนแล้วทำไมเดี๋ยวนี้มันมีล่ะนะคะพี่น้องเกษตรกรปัจจัยการเกิดข้าวดีดข้าวเด้งมันก็มีหลายอย่างจากไม่เคยมีบางทีเนี่ยสมัยนี้เขาเกี่ยวข้าวกับรถเกี่ยวมันก็ติดมากับรถเกี่ยว หรือติดมากับเมล็ดพันธุ์ข้าวเพราะนั้นวันนี้นะ ย่อยซะพี่น้องเกษตรกรนะคะการย่อยนะคะมันย่อยทั้งข้าวดีดข้าวเด้งนะคะแล้วก็ปรับสภาพดินฟื้นฟูดินทำให้ดินนิ่มขึ้นฟูขึ้นพี่น้องเกษตรกรสังเกตดูได้เลยเมื่อฟางข้าวต่างๆย่อยสลายได้ดีเนี่ยนะคะมันก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้ดินโปร่งดินนิ่มดินฟูนะเวลาท่านหว่านข้าวเนี่ยมันก็จะแตกรากแตกกอได้เร็วนะคะแล้วก็ลดปัญหาแก๊สในดินนะคะดินเน่าดินเสียต่างๆและที่สำคัญนะพี่น้องเกษตรกรปัญหาดินเค็มดินเปรี้ยวแล้วก็น้ำปัญหาเรื่องน้ำน้ำเป็นสนิมดินเป็นสนิมนะคะมันจะแก้ปัญหาได้เลยเพราะนั้นชุดนี้นะฟื้นดินเร่งด่วนชุดละ 1,950 บาทได้กับพื้นที่ 5 ไร่